สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Spotlight Thailand ครับพบกันเป็นประจำทุกคืนวันเสาร์เวลา 23:30 น.ทางททบ 5 แห่งนี้นะครับวันนี้เราจะพูดคุยกับคุณผู้ชมในประเด็นเรื่องของขยะ เป็นที่ทราบกันดีฮะทั้งประเทศไทยเมืองหลวงใหญ่ๆเมืองท่องเที่ยวทุกที่มีปัญหาเดียวกันครับนั่นก็คือปัญหาของขยะล้นเมือง ปัญหาเหล่านี้ ฟังดูผิวเผินใครที่ไม่ได้รับผลกระทบโดยตรงจะรู้สึกว่าไม่เห็นจะมีปัญหาอะไรเลย แต่บนความเป็นจริงแล้ว คำว่าขยะมันคือมลพิษที่น่ากลัวที่สุดโดยเฉพาะสำหรับเมืองท่องเที่ยวขออนุญาตโฟกัสมาที่จังหวัดภูเก็ตนะครับ ภูเก็ตเป็นจังหวัดที่สามารถสร้างรายได้ในลำดับต้นๆของประเทศไทยนะฮะแต่ตอนนี้ภูเก็ตกำลังผจญกับวิกฤตขยะล้นเกาะ เกาะภูเก็ตกำลังจะค่อยๆจมลงจมลงวันๆหนึ่งมีขยะในเกาะภูเก็ตหมุนเวียนกว่าเกือบ 1,000 ตันนะครับ แต่เราสงสัยกันไหมว่าขยะเหล่านั้นที่อยู่บนเกาะเนี่ย มันหายไปไหน หรือมันยังตกค้างอยู่เดี๋ยวเราไปชมรายงานพิเศษจากคุณอมรรัตน์เวชปานวันนี้จะมาพูดคุยในเรื่องของวิกฤตขยะของจังหวัดภูเก็ตกันครับ
ความพยายามทั้งจากหน่วยงานของภาครัฐและภาคเอกชนในช่วงหลายปีที่ผ่านมา เพื่อที่จะยกระดับจังหวัดภูเก็ตให้กลายเป็นเมืองท่องเที่ยว โดยมีการใช้วิธีการต่างๆ จนทำให้วันนี้จังหวัดภูเก็ตได้รับความสนใจจากนักท่องเที่ยวมากกว่า 10 ล้านคนต่อปี
การเข้ามาซึ่งนักท่องเที่ยวจากทั่วโลก กลุ่มผู้ย้ายถิ่นฐานรวมถึงกลุ่มคนทำงาน คือจุดเริ่มต้นของการขับเคลื่อนเศรษฐกิจภายในพื้นที่ แต่จากสภาพในปัจจุบัน การเข้ามาอย่างไร้ขีดจำกัด และไม่มีมาตรการรองรับ ได้ส่งผลกระทบโดยตรงต่อสังคม นั่นจึงก่อให้เกิดปัญหาด้านสิ่งแวดล้อม ภูเก็ตกำลังประสบปัญหาวิกฤตด้านขยะ ทั้งที่หน่วยงานของรัฐและภาคเอกชนบางส่วนต่างพยายามช่วยกัน และเป็นเรื่องจริงที่ทุกคนต้องยอมรับว่า กว่า 90% ของคนที่อาศัยในภูเก็ตไม่มีการคัดแยกขยะ ทิ้งลงในถุงใบเดียว ซึ่งมีทั้งขยะเปียก ขยะแห้ง ขยะมีพิษโดยไร้จิตสำนึก ซึ่งสวนทางกับการพร่ำบอกว่า เมืองภูเก็ตเป็นเมืองที่สวยงาม โดยที่ไม่มีใครรู้ว่า ในแต่ละวัน เรามีขยะตกค้างและสะสมที่เป็นภาระให้กับเทศบาลนครภูเก็ตเป็นอย่างมาก
จังหวัดภูเก็ตเองแล้วนะคะ ก็ต้องบอกว่าเรา มีทรัพยากร ที่ค่อนข้างจำกัดค่ะ มันก็ทำให้เราชาวภูเก็ตค่อนข้างที่ จะเป็นห่วงนะคะ การแยกขยะอินทรีย์นะคะ จากต้นทางเป็นเรื่องที่มีความจำเป็นนะคะ ถึงแม้วันนี้ ใน อบท.หรือว่าผู้ประกอบการจะมีการคัดแยกไปแล้วบางส่วนก็จริง แต่วันนี้เราทำขยะที่ ปนกันนะคะ
การจัดการปัญหาขยะท่ามกลางความเจริญของเมืองที่เติบโตขึ้นเรื่อยๆ รวมทั้งปัจจัยด้านการใช้ทรัพยากรอย่างไม่รู้คุณค่าของผู้คนในจังหวัด โดยสาเหตุหลักคือ การทิ้งขยะอย่างไม่ถูกสุขลักษณะ และการละเลยต่อการคัดแยกขยะตั้งแต่ต้นทาง จึงทำให้เกิดปัญหาของการจัดการขยะเหล่านี้
ตอนที่ไม่ได้ทำอาชีพนี้จะเป็นอะไรที่เรามองว่าปัญหาคืออยู่ที่รถขยะอยู่ที่คนจัดเก็บ แต่พอมาทำอาชีพนี้จริงๆแล้วเราถึงจะเข้าใจว่าการทิ้งขยะของคุณที่ไม่มีระเบียบเนี่ย มันเป็นปัญหาหลักใหญ่เลยนะคะ เริ่มต้นที่คุณไม่ใส่ถุง คุณมีอะไรคุณทิ้งลงไปในถัง พอเรายกถังไปมันก็มีทั้งน้ำมีทั้งเศษอาหารปนเปื้อน เราก็อยากจะรณรงค์ว่าถ้าคุณมีการคัดแยกถ้าคุณ มีจิตสำนึกที่ว่าในการทำเรื่องขยะเราไม่ต้องไปมองคนอื่นมองที่ตัวใกล้ๆตัวเราในครอบครัวเราเนี่ยว่าถ้าเราช่วยกันตั้งแต่ทุกหลายๆครอบครัวบ้านเมืองเราก็จะดีขึ้น ค่ะ
และจากการลงพื้นที่สะท้อนให้เห็นว่าทั้งประชาชนและเจ้าของกิจการแทบไม่มีการคัดแยกขยะจากต้นทางและผลักภาระให้กับเทศบาล การจัดการขยะจึงไม่ใช่ทางออกที่ดีที่สุด
ถ้าพูดถึงเรื่องการจัดการขยะมันก็มีหลายด้านด้วยกันนะคะ ตั้งแต่เราจ่ายเป็นค่ากวาด จ่ายเป็นค่าเก็บขน จ่ายเป็นค่าเผา เพราะฉะนั้นทั้งหมดเนี่ยค่ะรวมๆกันแล้วประมาณ100 ล้านบาทต่อ1ปี เพราะฉะนั้นวันนี้ดิฉันก็เพียรพยายามนะคะที่จะเรียกร้องให้พี่น้องประชาชนช่วยกันคัดแยกขยะจากต้นทางให้เรา เพื่อให้เราสามารถลดค่าบริหารจัดการขยะได้
ขยะจะค่อยๆสะสมจากการนับหนึ่งในพื้นที่จนกลายเป็นภูเขาขยะ สิ่งเหล่านี้คือปัญหาที่คนภูเก็ตต้องช่วยกันตระหนักอย่างจริงจัง
และจุดด้านหลังที่ดิฉันยืนอยู่ค่ะ คือศูนย์กำจัดขยะมูลฝอยจังหวัดภูเก็ต พื้นที่แห่งนี้ต้องรองรับขยะมากถึง 1,000 ตันต่อวัน ซึ่ง 85% ของขยะที่นำมาจะใช้วิธีการเผา และอีก 15% จะใช้วิธีการฝังกลบ การละเลยเรื่องของการแก้ปัญหาการจัดการขยะตั้งแต่ต้นทาง จึงกลายเป็นการสร้างภาระให้กับพื้นที่แห่งนี้ค่ะ ประถมพงษ์อินทวงศ์ถ่ายภาพ อมรรัตน์เวชปาน รายงาน
ขอบคุณคุณอมรรัตน์เวชปานนะครับกับรายงานพิเศษนะครับ จากรายงานพิเศษทุกคนได้ยินกันทั้งหมดแล้วนะครับว่า หลายต่อหลายท่าน ประเมินกันว่าปัญหาของขยะล้นเกาะเกิดจากการไม่คัดแยกขยะเมืองท่องเที่ยวอย่างเมืองภูเก็ตเราไม่เคยรณรงค์ในเรื่องของการลดปริมาณขยะ การคัดแยกกับการลดปริมาณขยะมันจะสอดคล้องกันอย่างไร โดยเมืองภูเก็ตเรามีปัญหาจริงๆ เพราะเราเป็นเมืองบริโภค ทุกคนเดินทางมาเที่ยวภูเก็ตนะครับทุกคนสร้างขยะกันทุกวี่วัน ในมุมผมมองว่าการลดปริมาณขยะนั่นคือการเลือกใช้ประเภทของผลิตภัณฑ์ต่างๆในการที่ไม่สร้างมลพิษและสามารถกลับไปรีไซเคิลได้ซึ่งมันจะต้องผนวกบวกกับการคัดแยกขยะตั้งแต่ต้นทาง ช่วงหน้านะฮะจะมีรายละเอียดในเรื่องของการบริหารจัดการด้านขยะของภูเก็ตซึ่งได้มีโอกาสไปพูดคุยกับท่านนายกเทศมนตรีขององค์กรปกครองท้องถิ่นหลายต่อหลายที่ นะครับทุกคนยืนยันเป็นเสียงเดียวกันว่ามันมีวิธีการ แต่เราติดที่ปัญหาหลายต่อหลายอย่างด้วยกัน และหนึ่งในปัญหาที่สำคัญภูเก็ตติดกฎหมายเรื่องสิ่งแวดล้อมทำให้เราไม่สามารถที่จะขยับทำอะไรได้เต็มประสิทธิภาพในการกำจัดขยะ เดี๋ยวพักกันสักครู่ช่วงหน้ามาพูดคุยกันต่อครับ